ผมมีข้อความจะฝากบอกนะครับ ถึงผู้ที่ช่วยคนบนเรือหรือคนนอกเรือในการจะกระทำความผิดนะครับ อย่าได้ช่วยสนับสนุนการโกหกนะครับ เอ่อเพราะว่าสิ่งที่เราเปิดเนี่ยมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะอย่างเช่นอยากอยากอยากได้หลักฐานใหม่ใช่ไหม โทรศัพท์เนี่ยตำรวจโทรศัพท์ที่ให้ตำรวจไปเนี่ยทำไมให้ไปเบอร์เดียวใช่ไหมจริงๆคุณมีอยู่สองเบอร์อย่างศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ตัวหลังผมไม่บอกแล้วก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า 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 สี่ ห้า สี่ตัวหลังผมไม่บอกอย่างเงี้ยคุณให้ตำรวจไปแค่เบอร์เดียวแล้วอีกเบอร์ล่ะแล้วถ้าเกิดเช็คมาอย่างนี้ถือเป็นหลักฐานใหม่ไหมคนบนเรือแต่ละคนน่ะมีใครให้เบอร์โทรศัพท์เกินกว่าหนึ่งบ้างและและเบอร์อีกอันหนึ่งทำไงแล้วคุณอาคุณอาที่มาบอกว่าผมไม่รู้จักผมไม่รู้จักอะไรเนี่ยนะไม่รู้จักจริงหรือเปล่าคุณมีเบอร์คุณแม่เขาไหมเบอร์คุณแม่เขาเนี่ยศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด ห้าเนี่ยหกตัวแรกอ่ะอืมสี่ตัวหลังไม่บอกอ่ะคุณคุยกับแม่เขาหรือเปล่าคุณเข้าออกที่บ้านเขาอ่ะคุณไปกินข้าวกับเขาเนี่ยนะเวลาขับรถปอร์เช่จอดเจอด่านขอตรวจปัสสาวะล็อกประตูโทรหาแม่โทรหาคุณอาให้มาช่วยอย่างเงี้ยเวลาเอาของแบรนด์เนมมาเจอศุลกากรเจอปัญหาให้คุณอามาช่วยอย่างเงี้ยคุณอาคุณอาคนที่เป็นตำรวจในพลน่ะนะขอไม่ผมไม่อยากชื่อนะแต่ผมดูพฤติกรรมคุณมาตั้งแต่สามปีก่อนแล้วนะ